อาสกันเราคุณคุณไปอินเดียมือถือว่าเป็นของเก่งเอิ้นขนมล้อ
เอาเร็ว
นะ
เอาได้ไหมร้องเพลงหยัง
ไป ไปยืนที่นาโลโก้ไป ไปยืนญี่ปุ่น เออไปยืนญี่ปุ่น
ออดิชั่นนักร้องใหม่เหรอ
เอา เอาเอิญมูมาเล่นสงกรานต์ดูมืออื่น
ไม่ห่างนิสัยมารับมารับสมัครนักร้อง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เรามีเล่นสงกรานต์ใช่ไหมครับที่หน้า
หน้าหน้าออฟฟิศก็ตรงนี้เลยพรุ่งนี้น่ะรถ
พรุ่งนี้เล่นสงกรานต์อยู่
รถห้ามจอดตรงนี้นะต้องว่างนะ
อยู่หน้าออฟฟิศ เรามาเล่นสงกรานต์ด้วยกันนะครับผม วันนี้เป็นวันสงกรานต์
ไปขายน้ำปลา
น้ำปลาเอามา
ไอ้รู้ไปเมื่อเมื่อไรอีนี้เก่าเอาไหมตัวนี้ใส่
เดี๋ยวมือไล่สดก่อนที่เอาเสียงแหงเจ้าร้องแห้ง เอาเสียงมนุษย์ด้านหลัง
โอ้ย
โอ้ เสียง โอ้ย นายดิ คนนายคน นายดินายดิ
บอกไปรวยบอกไปรวย
มันเดี๋ยวจะเสียง
เรื่องพี่น้อง
ลูลูลู
เรื่องพี่น้อง
ซื้อของก่อนแม่
พี่บ่ดิ
ไปเริ่ม
ไปซื้อของอีกแล้วครับพี่น้องบุยเวลาไปนั่นนี่โน่นเจ้าผู้ใดดอก
ประกันตัวห้าแสนประกันตัวห้าแสน
ใช่ ไปซื้อของอีกแล้ว ว่ากำลังสิได้นั่งหันบอดว่าไปซื้อเต้นกับซื้อถังให้ข่อยพะนะ
พรุ่งนี้นะคะสงกรานต์ที่หน้าออฟฟิศนะคะ
ชื่อชื่อชื่อ เซ็กซี่เพลงยังนั่น
เอาลอง
เดี๋ยวฟังกันเพลงยังวะ ชีวิตลุงลง แม่นบ่ชีวิตลุงโลดบ่
สวัสดีครับพี่น้อง
ไป
ชีวิตลุงลงเป็นโดโดเต้น ต้องลำเพ็ญ มาเป็นอาจิน เป็นเด็กน้องนะเดินมาดวงดิน อาชีพหากิน แผ่นดินกันดารทำไรทำนาคนมาลำบากถ้าจำไม่ใช่โอ้ยมากินกูบอกเพลงง่าย ลองเอาเพลงเพลงเลย
เอาลองลองลอง
เราลองมันเสียงว่ามันเสียงไงเอาไม่ลอง
โอ้โหจักเพลงนี้